ดูอีกหนึ่งที่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาบอกว่าไปพบลูกเต่าปูลูและก็ปูเจ้าพ่อหลวงเขาบอกอันนี้คือสัตว์ป่าหายากนะคะพบเจอที่ไหนยังไงไปดูกันหน่อยค่ะ อ่ะมาที่นี่เลยนะคะเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าวังโป่งชนแดนอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
อืม ครับ
เขาออกลาดตระเวนเพื่อป้องกันการลักลอบการล่าสัตว์ป่าในพื้นที่
โอ้
แล้วก็ไปพบกับลูกเต่าปูลู
อุ๊ยตัวน้อย ๆ นี่ไง
ใช่ลูกเต่าปูลูเนี้ยเป็นสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์นะคะซึ่งมัน้จะอาศัยอยู่ในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์อุ้ยน่ารักมากเห็นไหมคือมันอาศัยอยู่ในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่ระดับความสูงแปดร้อยเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
โอ เนาะ ๆ ๆ ๆ โอ๊ย เหรอ
คือเป็นลูกเต่าปูลูเพศเมียอุ้ยดูยังไงไม่รู้เพศเมียตัวนิดนึงความยาวประมาณสิบสี่เซนติเมตรนะคะ
<laughs> อุ๊ย น้องใบตองดูดู
มันน่ารักปะ
อย่างหนึ่งที่ชัดเลยนะ ไม่เหมือนเต่าชนิดอื่น
ค่ะ
ๆ หางยาวเออหางมันยาวมากอะ
หางยาวหางเต่านี่หางเต่าไง
เออ หางเต่ายาวยาว
ยาวมากเลยนะคะแล้วก็พอเขาเจอเนี่ยเขาก็ปล่อยลูกเต่าเนี่ยกลับคืนสู่ธรรมชาติเนาะสำหรับเจ้าเต่าปูลูเนี่ยจะบอกว่าเป็นเต่าขนาดเล็กน้ำหนักประมาณครึ่งกิโลกรัมกระดองของเขาเห็นไหมมันจะแบนเล็กแล้วหัวเนี่ยโตหัวหดเข้าในกระดองไม่ได้เพราะอะไรกระดองเล็กกว่าหัวคุณดู
เออ ครับ นั่นน่ะดิเออ
ปากมันจะคมนะคะแข็งแรงด้วยคล้ายๆกับปากนกแก้วเลย
ๆๆเออ
ขาใหญ่ขาเนี่ยหดเข้ากระดองไม่ได้เหมือนกันนะเห็นไหมขาข้างหน้ากับหัวมันหดเข้าไปคือมันไม่สามารถเอาตัวมันหดเข้าไปอยู่ใต้กระดองได้
ครับ ครับ
มันเหมือนมีกระดองอยู่ข้างหลังเฉยๆเงี้ย
เออ
ปลายเท้าเนี่ยมีเล็บแล้วปีนขึ้นขอนไม้หรือก้อนหินได้แบบนี้เอาคุณดูเห็นไหมมีเล็บ
เฮ้ย มีเล็บด้วยเหรอ?
อ่าเล็บแหลมๆเอาไว้จิกปีน
โอ
นี่แห้ละแล้วเต่าปูลูเนี่ยชอบอาศัยอยู่ตามลำธารตามภูเขาชอบน้ำที่ใสไหลเย็นเนี่ยค่ะน้ำที่ไหลเวียนตลอดเวลาและอาหารของเต่าปูลูก็คือพวกกุ้งหอยปูปลากบเขียดและไส้เดือนนั่นแหละนะคะก็คือหากินตามธรรมชาติแบบนี้แล้วนอกจากเต่าปูลูที่เป็นสัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์แล้วเขาบอกว่าเมื่อ
ครับ
หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วเจ้าหน้าที่ยังเคยพบสัตว์ป่าหายากชนิดหนึ่งนั่นก็คือปูเจ้าพ่อหลวงค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นปูน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเอาหน้าตาแบบนี้
โอ้ นี่ๆๆ
ขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกนะคะแล้วก็เป็นสัตว์เฉพาะถิ่นพบเฉพาะที่จังหวัดเลยและเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์และชัยภูมินี่แหละ
ๆ ๆ อ๋อ เหรอ ครับ
พบครั้งแรกที่ภูหลวงจังหวัดเลยปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วต่อมานะคะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับพระบรมราชานุญาตอัญเชิญพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้เป็นนามปูน้ำจืดชนิดใหม่ของโลกเลย
ครับ
สังเกตบริเวณหลังกระดองปูเจ้าพ่อหลวงลักษณะจะคล้ายกับรูปของ
เออ ๆ ๆ ๆ
ครุฑค่ะ
อ๋อ เหรอ
ใช่
เออ ๆ ๆลองสังเกตนะ
แล้วการค้นพบสัตว์ป่าหายากดังกล่าวเนี้ยบ่งชี้ถึงอะไร ความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าวังโป่ง- ชนแดนได้เป็นอย่างดีมากๆเวลาเราพบเจออะไรแบบนี้ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง
เออ เออ ๆจริง ๆ ๆ ครับ อืม เนาะ
เราจะได้รู้ว่าหุ้ยในบ้านเราอ่ะธรรมชาติที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยยังมีอยู่เห็นไหมแล้วที่เนี้ยคือคุณดูแค่ดูน้ำอ่ะ
ครับ เนาะ ใส
น้ำดูใสดูเย็นแล้วมันก็เป็นที่ที่เหมาะกับธรรมชาติที่สัตว์ป่าเนี่ยเขาจะอยู่ได้อย่างอุดมสมบูรณ์
เออ เออ
ก็ช่วยกันอนุรักษ์หน่อยนะคะ
เอามาให้ดูกัน เพราะว่าบางทีคุณผู้ชมไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวอะเนาะ
เราไม่ดูกันเรื่องราวดีๆ ใช่อาจจะได้เห็นผ่านเนี่ยแหละแล้วอุ้ยไม่ได้มีโอกาสที่ทุกคนจะได้เห็นหรอกนึกออกไหมเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ป่าหายากเพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาให้ดูกันเพราะว่าอุ้ยเนี่ยหน้าตาน้องเป็นอย่างนี้ถ้ามีโอกาสบังเอิญไปเจอจะได้รู้ว่านี่คือสัตว์อะไรชนิดอะไร
เออ ใช่ไหม ใช่ไหม เออ เนาะ โอ
เออ้
เอา ๆ ๆ ๆ เออ มันน่ารักดีเหมือน
น่ารัก